สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมีนาคมกับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่าน ในเดือนมีนาคมนี้ดูซิว่าความรักของท่านจะเป็นอย่างไรกันนะคะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนมีนาคมนะคะสำหรับคนมีคู่มาดูกันซิว่าเป็นไพ่ใบไหน อาจารย์จับได้ไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นไพ่ Temperance นะคะ คนมีคู่ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนได้ง่ายนะคะ พูดหรือให้คำสัญญาอะไรไปเนี่ย ก็จะไม่สามารถทำตามที่สัญญาได้ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่า กับคู่รักเราถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ความมั่นใจเขาให้ลงมือทำเลย อย่าดีใจก็ให้คำสัญญาต่อกันแบบนี้ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะผิดคำสัญญาได้โดยง่าย แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของจิตใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ดูเหมือนว่าเราจะมีความใจร้อน แล้วก็รู้สึกถึงเขาเรียกว่าสิ่งที่มาตกกระทบเราได้ง่ายอะค่ะทำให้เราจะมีความรู้สึกว่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่ ความหนักแน่นมั่นคงในเรื่องความรักของเราก็จะค่อนข้างแปรปรวน ดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่พยายามใจเย็นๆพูดกันเวลาที่เรารู้สึกดี ถ้าเกิดว่ารู้สึกอารมณ์เสียเนี่ยก็ต่างคนต่างไปทำอะไรให้ใจเย็นขึ้นมาก่อนแล้วค่อยหันหน้าเข้าคุยกันแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ ส่วนเกณฑ์การเดินทางก็มีด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าคู่นี้ในช่วงเดือนนี้ถ้าเดินทางไปเที่ยวกันหรือว่าเดินทางไปทำกิจกรรมร่วมกัน ก็จะทำให้หลายอย่างดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะ ค่ะ หากต้องการรับฟังดวงความรักเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่ดอกจัน สามสามหกสองหนึ่ง แล้วก็กดโทรออกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ